ยินดีครับ
อ่าเริ่มจากซ้ายก่อนไหม
ได้ครับ
แล้วก็พิธีกรแล้ว
อ่าเดี๋ยวจะประกาศผู้แข่งขันที่เข้าร่วมทั้งหมดนะคะ
ใช่เพื่อนไม่ใช่
อ่า เริ่มจากอีนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มจากซ้ายไปขวาไหมแล้วก็ให้ผู้เข้าแข่งขันมามามาดูมาฟังด้วย
แล้วมันคือการสุ่มค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
มาเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะคะเบอร์ลิตันเจมส์
อ่า อ่าอ่า บรินิตันครับผมบรินิตันเจมส์
บริตันเจมส์นะคะมากับรถ
ครับผม
แซด อาร์ สามห้าศูนย์
ครับผมหรือว่าในนามว่า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ครับ
ความเป็นมาของรถคันนี้เนี่ยเป็นยังไงคะ
โอ้ได้เลยครับคือรถคันนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นอ่าตำนานของแบบว่ายุค เก้าสิบ ของรถญี่ปุ่นเลยครับ เจ ดี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบว่ารถที่ผู้ชายหลายคนต่างก็ใฝ่ฝันนะครับลองถามดูเลยก็ได้ฮะ
อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวมีคำถามจากกรรมการนะอ่าเส
ได้ครับผม
เสถามก่อนไหมว่าอ่า
รถคันนี้เนี่ยมันเติมน้ำมันน่ะปกติเติมน้ำมันอะไร
เติมน้ำมันอะไรเหรอครับ
อืม
อืมเป็นคำถามที่ดีครับแล้วก็ไฮไลท์ของคันนี้นะครับคันนี้ไม่ใช่รถปกติครับมันคือรถดริฟท์ครับผม
เราเป็นช่างใช่ไหม
โอ้ไม่ใช่ครับผมแค่คนรักรถคนหนึ่งนะครับ
แล้วเราตเราทำที่สำนักอู่ไหนเนี่ยฮะ
อืม
โอ้ผมทำที่สำนักอู่ของคุณเรย์ชาลส์นะครับ
โอ้ เอานี่ สำนักคุณหรือไงเราจะให้คะแนนพิเศษหรือเปล่าเนี่ยลำเอียงหรือเปล่าวะ
ได้ครับไม่น่ะ ต้องฟังจากหลาย ๆ อย่าง อันนี้ฉันตีไปให้สัก ห้า แล้วกัน
โอ้ยนี่อยากจะให้คะแนนเลยเหรอ
ใช่